วันพระจะเป็นวันหยุด การทำงานของเราเดี๋ยวนี้ทั้ง ประเทศเราคงจะ ปรับเปลี่ยนไปตามสากล หยุดวันกันวันอาทิตย์ นะวันเสาร์บางแห่งก็ทำงานครึ่งวัน บางแห่งก็หยุดส่วนมากวันอาทิตย์นี่ก็จะหยุดละ ซึ่งจริงๆแล้วก็วันพระพรุ่งนี้เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ แต่วันนี้เรามารวมกันปฏิบัติก็เหมือนกับเป็นวันพระใน วันนี้ ถ้าเรามีจิตศรัทธา มากขึ้นก็ ตั้งใจสมาทานซึ่งศีลห้า สักหนึ่งวัน เมื่อเรามีศีลห้าอยู่แล้วก็ตั้งใจสมาทานศีลแปดสัก หนึ่งวันก็ได้ อย่างนี้ว่าทางในพุทธศาสนาเนี่ยมีเหตุการณ์เกี่ยวกับ วันพระจันทร์เต็มดวงนี่ มากทีเดียว ในวันพระจันทร์เต็มดวงวันขึ้นสิบห้าค่ำ ทางฝ่ายเถรวาทเราเนี่ยก็เป็นวันที่พระพุทธเจ้าของเราได้ ทรงประสูติ ตรัสรู้และก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็ตรงกับวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ วันเพ็ญเดือนหก เราจะแสดงว่าปาฏิโมกข์ก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม แสดงธรรมก็เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปด อย่างนี้เป็นต้น ก็เกี่ยวกับธรรมชาติที่ มีความสว่างไสว เมื่อธรรมชาติมีความสว่างไสวก็จิตใจของคนเนี่ย เห็นธรรมชาติที่สว่างแล้วใจก็มีความ เบิกบาน มีความสุขการเดินทางสัญจรไปใน เวลากลางคืนสมัยก่อนก็ไม่มีแสงสว่าง ส่องทางนักก็ใช้แสงของพระจันทร์นี่ เป็นการนำทางไปได้ หรือสาวกของพระพุทธเจ้าของเรานี่ที่ ได้บรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ในวัน ขึ้นสิบห้าค่ำนี้ก็มีด้วยกัน หลายองค์เหมือนกัน ยิ่งเป็นรูปสุดท้ายก็เรียกว่าสุภัททะ พระอรหันต์เจ้าเนี่ยเมื่อก่อนท่านเป็นปริพาชก ปริพาชกหรือปริพาชิกาก็คือนักบวชผู้ชายก็ตามผู้หญิงอะ ที่อยู่นอกพระพุทธศาสนาอยู่ เป็นนักปฏิบัติเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นพระสงฆ์หรือภิกษุณี ถ้าจะเข้ามา ปฏิบัติมาเป็นพระ พระพุทธเจ้ายังไม่อนุญาตให้บวช นะจะต้องมาฝึกหัดปฏิบัติ กันเป็นเวลา นานทีเดียว ถึงจะให้เปลี่ยนความคิดความเห็นเกิดขึ้นซะก่อน ถึงจะรับเข้ามา อุปสมบทเป็นภิกษุภิกษุณีได้ ตอนนี้ท่านสุภัททะเนี่ย ท่านเคยมี บุพกรรมมา กับ ท่านอัญญาโกฏัญญะเพราะสมัยก่อนท่านเป็นพี่น้องกัน ท่านพระอัญญาโกฏัญญะเมื่อเก็บเกี่ยวข้าวรวงข้าวได้แล้ว ได้พบพระปัจเจกกับพระพุทธเจ้าก็ได้ถวาย รวงข้าวนั้น แก่พระปัจเจก อธิษฐานจิตว่าขอได้เป็นสาวกรูปแรก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คราวนี้น้องชายนี่ มาทราบภายหลัง ก็เลยอธิษฐานว่าขอเป็นสาวก รูปสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็เป็นบุพกรรม ที่เคยสร้างมาไว้ก่อนแล้ว พอมาชาตินี้บารมีทั้งสองนั้นเต็ม ท่านพระญาโกฏัญญาก็เกิดมาในสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่ก็ได้เป็นพระ อรหันต์รูปแรก ดังที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว ส่วนท่านสุภัททานี้ แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้แสดงธรรมมานานแล้วก็ยังไม่ได้เข้าไป พบพระพุทธเจ้าสักครั้งเดียว เนี่ยด้วยบุพกรรม จนว่าพระพุทธเจ้าจะ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานณเมืองกุสินารานั้นนะ ท่านก็ร้อนใจมากเลยว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานซะก่อน ก็รีบไป ทูลขอเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระอานนท์นี่ก็ห้ามเอาไว้ สามครั้งเสียงก็มีการถกเถียงกันก็เสียงดังไป พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรง ได้ยิน จึงตรัสถามเรื่องราวทั้งหลายกับพระอานนท์พระอานนท์ก็กราบทูลให้ทรงทราบ เราลองมาคิดดูว่าพระองค์กำลังจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เวทนาขันธ์ก็มาก ยังมีนักบวชนอกศาสนามารบกวนอีก พระอานนท์ไม่ให้เข้าไปพบแน่นอน ตอนนี้องค์พระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาที่เมืองกุสินารานี้ ก็เพื่อจะมาโปรดสุภัททปริพาชกนี้ เพราะว่าอุปนิสัยของท่านจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์รูปสุดท้าย พระองค์ก็ตรัสเรียก ให้พระนนท์นั้นไป ให้สุภัททะนี้เข้ามาเข้าเฝ้า พอเข้ามาแล้วก็ขอถามปัญหา นั่นขอถามปัญหา ต่อพระพุทธเจ้าคือยังมีความลังเลสงสัยอยู่ว่าการปฏิบัติเนี่ย ของเขาเนี่ยจะสามารถได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ไหม คราวนี้พระพุทธเจ้าพระจอมไตรโลกนาถนี่ก็ตอบไปว่า รอยเท้าในอากาศนั้นไม่มี ไหมเรายังคงเข้าใจว่ารอยเท้าก็อยู่ในพื้นดินพื้นทราย ที่ในอากาศนี้ไม่สามารถจะมีรอยเท้า ของคนอยู่ได้ละ ตราบใด ผู้ปฏิบัตินอกอริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิและปัญญานั้นจะได้เห็นธรรมรู้ธรรม ได้มรรคผลนิพพานนั้นน่ะมันก็ไม่มีเหมือนกัน เท่านั้นนะท่าน สุภัททานี่หายความเคลือบแคลงสงสัย จะขอบวชเข้ามาในพุทธศาสนานะ พระพุทธเจ้าก็เห็นอุปนิสัยของท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์จึงให้พระอานนท์นี้ไปทำการอุปสมบทให้ ในคืนวันเพ็ญเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าของเราจะเสด็จดับขันธปรินิพพานท่านสุภัททะก็ทำความเพียรอย่างแรงกล้า ต้องเข้าใจก่อนว่า ทำไม ท่านมาพบพระพุทธเจ้าเพียงครั้งครั้งเดียวฟังธรรมครั้งเดียว และปฏิบัติ จะได้สำเร็จ อันนี้เป็นอุปนิสัย ท่านสร้างเอามาไว้มากแล้ว ไม่ใช่น้อย มันน้ำจะเต็มแก้วอยู่แล้วเนี่ย เหลือเพียงปัญญาญาณที่จะเกิดขึ้นเท่านั้น ท่านสุภัททานี่ก็ไปพิจารณาตอนนี้สมาธิของท่านไม่ต้องพูดถึงแล้ว แสดงว่าช่วงก่อนที่ท่าน เป็นปริพาชกนั้นมีสมาธิที่ดี เห็นได้ว่าฤาษีหรือนักปฏิบัติ นอกพุทธศาสนานั้นมีสมาธิมาก <coughs> เขาก็ฝึกกันมานาน อาจารย์ก็สอนเรื่องสมถะนี่เป็นพื้นฐาน ในฌานสี่สมาบัติแปดมากมาย เหมือนท่านอาจารย์ของพระพุทธเจ้าของเรา คราวนี้ท่านสุภัททะนี่พิจารณา ใจของท่านมันสงบนิ่ง แต่ในบางครั้งก็มีอารมณ์ที่ผ่านเข้ามาในใจ มองขึ้นไปในท้องฟ้าเห็นพระจันทร์วันเพ็ญ ดวงใหญ่กลมโตเลยทีเดียว แต่ในบางครั้งก็มีเมฆมันมาบัง และเมฆนั้นก็ผ่านไป แต่พระจันทร์ก็คงสุกสว่างเหมือนเดิม ท่านก็มาเปรียบเทียบดวงจันทร์กับดวงใจของท่าน นี่เห็นไหมว่าโอปนยิโกธรรมน้อมธรรมะละ น้อมเข้ามาพิจารณาเป็นธรรมะ ในใจถึงจะตาเห็นรูป แต่ก็เกิดธรรมะเพราะเข้ามาพิจารณา เห็นความจริงว่าอารมณ์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้น ในใจนั้นน่ะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเท่านั้น ท่านก็ มีความรู้อย่างชัดเจน ศีลสมาธิรวมตัวเข้ามาก็ มรรคผลนั้นก็รวมเข้ามาเลยสี่ครั้ง สำเร็จเป็นพระอรหันต์ รอบสุดท้าย ที่ท่านเห็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระอานนท์พระอานนท์ที่ติดตามพระพุทธเจ้ามามากเลย เป็นพุทธอุปถากได้ฟังธรรมมากที่สุด เพราะพระอานนท์ได้ขอพรจากพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนมาแล้วกลับมาก็ต้อง มาแสดงธรรมบอกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วย เพราะว่าจะไม่ เป็นที่กล่าวได้ว่าพระอานนท์นะอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าแล้วทำไมไม่รู้ธรรมบทนี้เลย พระพุทธเจ้าก็ทรง เมตตากรุณาอย่างนั้น แต่ถึงกระนั้นพระอานนทเถระ บารมีมาก ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ ได้เป็นเพียงแค่พระโสดาบัน พระพระพระอานนท์มีกิจธุระมากมาย น่าจะกิจนิมนต์น่าจะกิจจะต้องจดจำพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีเวลาที่จะ ปฏิบัติให้จิตสูงขึ้นไป ก็มีความเสียใจเป็นอย่างมากทีเดียว นะพระอานนทเถระนี่ก็เสียใจมาก ที่ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่พระพุทธเจ้าก็พยากรณ์ว่าอีกสามเดือนเนี่ยนะ พระอานนท์ต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอน หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็ทำความภาคเพียรอย่างมาก ไม่นอนภาวนาก็ยังไม่สำเร็จ ในที่สุดแล้วก็ขอพักสักหน่อย หลังยังไม่ทันแตะพื้นเลย ศีรษะก็ยังไม่ทันลงไปกำลังเอนลงไปก็ได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ละ นี่แหละก็ธรรมะ ให้ผลได้ไม่จำกัดกาลไม่จำกัดเวลาในอริยบทด้วย ทั้งสมัยนี้ อริยมรรคมีองค์แปดคือศีลสมาธิปัญญานี่มีอยู่แล้วเนี่ย นี่เราเกิดมาชาตินี้เนี่ย เรามาพบกับพระธรรมของพระพุทธเจ้า ชาติข้างหน้า เรามีความเชื่อว่าตายแล้วเกิด และเกิดเป็นอะไร ก็อยู่ที่เรื่องของกรรม แต่เราจะเกิดมาพบกับพระธรรมของพระพุทธเจ้าอีกหรือเปล่า เราก็แน่ใจไหม ท่านชาตินี้เราเกิดมาแล้วมาพบแล้วนี่ เราก็ต้องพยายามนะ ก็ขออนุโมทนาว่าทานบารมีนี้พวกเราทำกันได้ ด้วยความสุขใจ อันนี้เราก็มาฝึกเรื่องของศีลบารมีมากขึ้น ฝึกเรื่องของสติให้มากขึ้น ทำสมาธิบ้าง อยู่ที่บ้านของเรานั้นน่ะ <coughs> ก็รวมกันทั้งครอบครัว สวดมนต์สักห้านาทีสิบนาที นะหรือมีโอกาสเวลาเราก็พูดธรรมะ ของพระสูตรต่างๆให้ลูกหลานเรา ได้รับรู้ ให้เข้าใจ เพราะเด็กสมัยใหม่นี่ เกิดขึ้นมาแล้วก็ยิ่งจะห่างไกลใน พุทธะ มากขึ้นไปทุกที เพราะความเจริญ ของโลกนี้มันเข้ามามากขึ้น ไม่ใช่เด็กนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ผู้ใหญ่สมัยก่อนก็ได้เคยได้ยินได้ฟังเมื่ออายุหกสิบปีเขาก็จะหยุดกิจการทั้งหลายให้ลูกหลานทำละ ก็เข้าวัด ถือศีลฟังธรรม ก็เข้าไปนั่งนั่งนอนนอนก็เป็นส่วนใหญ่แต่ก็ถือว่าเข้าไปถือศีล ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่อายุหกสิบไม่เข้าไปวัดก็รู้สึกว่ามันจะถูกสังคมประณาม เมื่อมีอายุแก่เฒ่าแล้วไม่ศึกษาในธรรมไม่ไปถือศีลภาวนา คนรุ่นก่อนๆนั้นจึงเป็นคนที่รุ่นที่คนมีอายุนั้นเข้าวัดคน มีกำลังหนุ่มสาวก็ทำไร่ทำนาทำการงาน รับราชการ แต่ทุกวันนี้มันก็โลกมันก็เปลี่ยนไป สิ่งที่ดีคือคนหนุ่มสาวคนวัยกลางก็เข้าวัดมากขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั้นคนที่มีอายุ มากๆหันออกจากวัดก็มากขึ้นไปเหมือนกัน เพราะความที่มันโลกมันเจริญนั้นน่ะมันก็ทำให้ คนเราก็ลืมความแก่ ลืมความเจ็บหรือลืมความตายที่จะใกล้เข้ามา <coughs> เพราะว่าเรามีความทุกข์นี้เป็นเบื้องหน้า ความแก่มันจะมาถึงเรานั้นจะเป็นอย่างไร เราลองนั่งรถเข็น สักวันหนึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราจะรู้สึกเป็นอย่างไร เรานอนป่วยอยู่คนเดียวเราจะรู้สึกเป็นอย่างไร แล้วความตายจะเข้าใกล้เข้ามานี่มัน ไม่ใช่ว่ามันสบายสบายคนมีบุญก็อาจจะสบายนอนหลับไป พอตื่นอีกทีหนึ่งก็อาจจะขึ้นอยู่ในวิมานแล้วก็ได้ ถ้าบุญกุศลนั้นให้ผล แต่ผู้ที่ ทำบาปกรรมเอาไว้ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะไม่มีศรัทธา ในการสร้างความดีอย่างลูกชายท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีนี่ไม่ทำบุญนะ ก็คงจะเหมือนกับลูกมหาเศรษฐีในเมืองไทยหรือเมืองไหนก็คงจะเหมือนเหมือนกัน เพราะพ่อแม่เป็นมหาเศรษฐีระดับนั้น จะทำบุญทำไม ทำบุญแล้วมีอานิสงส์อะไรเพราะว่ามันเงินเราก็จะหมดไป ทุกวันนี้เราก็มีมากพอแล้ว แต่ไปรักษาศีลทำไมใช้ชีวิตอย่าง สะดวกสบายสนุกสนานไม่ดีกว่าเหรอ เพราะฉะนั้นท่านอนาถานี่มีศรัทธามากที่สุด ในบรรดา อุบาสก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าด้วยเป็นพระโสดาบันด้วยนะ พระโสดาบันนี่มีสมบัตินึกว่ามัน มากมายกว่าเทวโลกพรหมโลกนะ แต่ว่าลูกชายไม่สนใจในพุทธศาสนา ทำยังไง ท่านอนาถบิณฑกเศรษฐีมีปัญญาท่านเศรษฐีมีปัญญา เอาอย่างนี้ก็แล้วกันโลกนี่ชอบเงินมาก ก็ให้ลูกสักหนึ่งร้อยกหาปณะก็ประมาณสองแสน ให้โลกนี้ไปถือศีลแปดสักหนึ่งวันไปค้างที่วัด โลกก็เลยยิ้มและสบายมาก ปกติพ่อให้แค่หมื่นเดียว ตอนนี้พ่อให้เราต้องสองแสนบาท แค่ไปนอนวัดคืนเดียวนั้นทำไมจะทำไม่ได้ก็ไปนั่งนั่งนอนนอน ไปถือศีลก็ไปนอนไปนอนมา เช้าตื่นขึ้นมาก็มารับเงิน แต่อนาถาก็เห็นว่าลูกนี่คงจะหิวนะถือศีลแปด เอาอาหารนี่มาให้ลูกทานซะก่อนลูกบอกไม่เอาละ ต้องการเงินมากกว่า เพราะใจก็ปรุงแต่งที่จะเอาเงินไปเที่ยวกับพวกเพื่อนไปเลี้ยงสหายทั้งหลาย ท่านอนาถาก็ต้องให้เพราะรับปากไว้อย่างนั้น แต่เห็นแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ได้ความเลย ไม่ได้อะไรขึ้นมาเท่าไหร่ไปนั่งนั่งนอนนอนก็มารับเงิน ท่านอนาถาก็คิดใหม่ เอาอย่างนี้ดีกว่า พ่อจะให้เงินลูกชายเนี่ยให้ลูกเนี่ยท่านกาละเนี่ยนะ ลูกชายชื่อกาละ ให้เพิ่มไปหนึ่งพันเลย ก็ประมาณสองล้านกว่า นะให้ไปเลยสองล้านไปฟังธรรม แล้วก็จำธรรมะมาสักหนึ่งบทมาบอกพ่อนะพ่อก็จะให้เงินทันที ลูกชายก็บอกอันนี้มันของง่ายมากที่สุด ไปถือศีลแล้วก็ฟังธรรม ได้สักหนึ่งบทก็จะรีบกลับมาทันทีเลย ไม่อยู่นานหรอกไม่ฟังธรรมมากเดี๋ยวธรรมจะเอากิเลสของเราไปหมด หมดความสนุกสนานในชาตินี้ ใครจะมาใช้เงินของพ่อล่ะ เพราะว่า น้องทั้งสามคนก็เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องแต่งงานมีครอบครัวไปหมดเราก็เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัตินี้ทั้งหมด ก็ไปฟังธรรม ฟังธรรมก็ไม่มานั่งใกล้ๆพระพุทธเจ้าไปนั่งไกลๆนู้น แต่ว่าธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งไกลหรือนั่งใกล้เนี่ยได้ยินเสียงเท่ากัน เป็นอัศจรรย์ มันก็เครื่องเสียงทุกวันนี้นะโยมจะไปห่างนั่งอยู่โน่นโรงครัววัด ก็ได้ยินเหมือนกัน ได้ยินเสียงธรรมะเหมือนกัน ลูกชายท่านอนาถาก็ไปนั่งอยู่สุดท้ายนู่นน่ะ ขอจะจำสักบทเดียว พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงทราบด้วยญาณของพระองค์อยู่แล้ว พระองค์ก็เทศไป ธรรมเทศนา ลูกชายก็พยายาม ตั้งใจจดจ่อฟังธรรมอย่างดีเลยเพื่อจะจำให้ได้ เมื่อจิตใจจดจ่ออย่างนั้นจิตมันก็สงบ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็บันดาลให้จำไม่ได้สักบทหนึ่งเลย พยายามจะจำก็จำไม่ได้ในที่สุดจิตก็นิ่ง เมื่อจิตนิ่งเป็นสมาธิ เนี่ยปัญญาจะเกิดตรงไหน จิตนิ่งเป็นสมาธิแล้ว เห็นความคิด ออกมาจากจิตใจนั้นนะก็มีความรู้เท่าทันในขันธ์ห้านะ เห็นสังขารเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้พระโสดาบันเลย นี่เพราะว่าท่านก็ต้องมีบุญมากมีธรรมะมีศีล จึงเกิดมาเป็นลูกท่านอนาถาบิณฑกเศรษฐีได้ไม่ใช่ว่า ธรรมดา มีบุญเก่ามาแล้ว แต่ว่ากิเลสนั้นมันพยายามจะดึงออกไปนอกทาง แต่ท่านอนาถะก็เป็นพ่อแม่ที่ดีที่ชักนำลูก หาอุบายวิธีให้ลูกนั้นได้มาฟังธรรมแล้วก็ได้มาเห็นธรรมะ นี่ลูกชายก็มีศรัทธาแล้วนะมีเป็นพระโสดาบันนี่ศรัทธาถวายทานเป็นปกติ อาราธนานิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันพร้อมด้วยพระสงฆ์มารับบาตรที่บ้านนะ มาฉันภัตตาหารท่านอนาถาบิณฑกะนี่ยินดีมากที่สุด ในชีวิตนะ ว่าโลกนี้เปลี่ยนไป พอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระกยาหารเสร็จท่านอนาถานำเงินหนึ่งพันกหาปณะสองล้านกว่าบาทมาให้ ลูกชายในการะในการะนี่ไม่ต้องการเลยไม่เอา จะให้ยังไงก็ไม่เอาละ นี่ทรัพย์ข้างนอกมันเล็กน้อยเท่านั้นเอง อริยทรัพย์ข้างในนี่มันมีมากกว่ามากเลย คือปัญญาที่รู้เห็นความเป็นจริง มีความปิติมีความอิ่มใจนี่มาก เพราะฉะนั้นบุญพวกเราเกิดจากการให้ทาน บุญเกิดจากการรักษาศีล บุญเกิดจากการที่เราช่วยกันขวนขวาย ช่วยงานวัดอย่างวันนี้ก็จะช่วยงานวัดกันบ้างช่วยกันล้างจานเก็บกวาด สถานที่อย่างนี้ก็เป็นการช่วยเหลือจิตใจอย่างนี้ก็เป็นบุญหมดอะ แล้วเราก็นั่งฟังธรรมขนาดนี้ก็เรียกว่าเราฝึกสมาธิ ศึกษาธรรมไปด้วยถ้าบารมีของเรามันมาถึงนะ มันไม่ยากนะ เราจะเห็นสมมติเลยนะ สมมติ ผู้ชายผู้หญิงเป็นสมมตินะ เออถ้ามันย่อยสลายลงไปแล้วมันจะมีเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงไหมมันเป็นธาตุเป็น เป็นดินดินก็ละลายออกไปมันก็ไม่มีอะไรมันว่าง เราเห็นสมมุติก็เป็นวิมุตติขึ้นมา จิตใจเรานิ่งจริงๆแล้วไม่มีปรุงแต่ง สิ่งทั้งหลายในโลกเป็นสมมุติทั้งหมดจิตใจเรารู้อย่างนี้วิมุตติเกิดขึ้นมาก็เรียกว่าเห็นธรรมนะ เห็นธรรมก็คือการเปลี่ยนความเห็น ที่ว่าเป็นตัวเราของเราอะไรก็เราทั้งหมดนะ ความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ว่าเป็นเราแต่ว่า มันเป็นวัตถุไหมแล้วตอนนี้ความรู้สึกทั้งหลายอยู่ที่ไหน ว่าเราเคยมีความสุขความสุขนั้นไปอยู่ไหนละไม่มีเราหาที่ไหนเราเก็บเอาไว้ได้ไหม เรามีความทุกข์มากเลยเป็นของเราอีกแล้วความทุกข์อยู่ที่ไหนอะ มันน่าคิดเหมือนกันนะ เวทนานี่ มันไม่มีจริงๆแหละมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นหมดเหตุปัจจัยดับไป สิ่งทั้งหลายมีตามเหตุตามปัจจัยเท่านั้น ใจของเราเห็นอย่างนี้แล้วก็เห็นธรรมแหละ เปลี่ยนความเห็น แต่เรายังใช้ชีวิตเหมือนเดิม มีครอบครัวมีการงานเหมือนเดิมแต่จิตรู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นอย่างนี้ คือเราต้องพระพุทธเจ้าต้องการให้เราเปลี่ยนความเห็นผิดเป็นความเห็นถูกอย่างนี้ก็เราเห็นธรรม ตอนนี้เราก็เห็นธรรมทีละน้อยละพยายามทำไปในชีวิตนี้แหละ ให้เราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเราเห็นธรรมให้ได้ก่อนที่ เราจะหมดลมหายใจ ก็ขอให้พวกเรานั้นจงเจริญทุกท่านทุกๆท่านนะเจริญพร